สวัสดีครับ วันนี้ เป็นวันแรม8ค่ำในเดือน12วันนี้จะมา พบ กับพระกุ เนื้อชินเงินตะกั่วไขขึ้นเต็ม เป็นพระโบราณของคนแก่นะครับทาง ภาคเหนือ ท่านเอามาฝากนะก็เลย เอามาให้ เพื่อนๆได้ชม นะครับกุ พระกุไขดูครับ นะขึ้นเต็มนะขึ้นเต็มเลย สวยนะครับนะพระองค์นี้สวย สวยงามมากๆเรามาชมองค์จริงนะ ไขขึ้นหนา ไขขึ้นหนามาก เป็นพระนะเป็นพระเก็บนะครับเป็นพระเก็บ นะครับถ้าส่องดูจะรู้ ว่ามาจากกุทางลพบุรี ดูตามซุ้มตามรอย มันก็ว่าเป็นกุ วัดภาษี ครับนะ สร้างไว้ก็คงจะนานแล้วนะคงจะนานแล้ว ไข่ได้ขึ้นมากนะครับไข่ขึ้นมาก <coughs> ขึ้นหนา ก็ลองจับกล้องส่องดู ส่อง ดูนะครับ ภาพ ไขกุขึ้น เต็ม เป็นเนื้อชิ้นเงินนะครับ อยู่ในมือเซียนใหญ่ก็ว่ากัน ด้วยหลัก หลายๆหมื่น นะ ในมือเซียนภูธรของเราก็ยังว่าครับก็พอ อยู่ที่หลักพัน กลางๆ ผิวนี้หายากนะครับส่วนมาก เป็นผิวธรรม นะผิวธรรมนี่หาง่าย แต่ผิวแบบนี้โอ้ยหายาก ยากมาก ให้ชมนะครับ พิจารณาดู พิจารณาดูคาบดูไข นะครับขึ้นก่อเต็มระเบิด นะเป็นเนื้อระเบิดระเบิดออกมาจากภายใน หายากครับนานๆได้เจอสักองค์ ขาบไขไขกุนะครับแต่มองดู ส่องกล้องดูยิ่งชัด ขาบไขกุสวย จะเป็นพระโบราณ ที่เซียนพระสมัยเก่านิยม ใช้ขึ้นคอนะครับนะ นิยมใช้ขึ้นคอ นะครับวันนี้เราก็พา มาชมพระนะครับนี่พระ ทรงผลใหญ่นะทางกุทางลพบุรีนะครับนะ วันนี้ขอ จบนะไว้เพียงเท่านี้นะครับ